นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ อัจจโยโนภันเต อัจจคมา ยะถาพาเล ยะถามุลเห ยะถาอกุสเร เยมะ ยังกะรัมหา เอวังภันเต อัจจโยโน ปฏิคันหะทังอายติงสังวเรยามะ อุกาสะ อัจจโยโนภันเต อัจจคมา ยะถาพาเล ยะถามุลเห ยะถาอกุสเร เยมะ ยังกะรัมหา เอวังภันเต อัจจโยโน ปฏิคันหะทะ อายติงสังวเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้ทำความผิด อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์พรหม ลบหลู่พระธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ซุบซิบนินทา ชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกแยกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอ ว่าคนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ยักษ์ มารเหล่าใด สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ ท่านใด ให้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมา ในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวงทั้งหมด ด้วยกายวาจาใจ ขอให้ท่านทั้งหลาย ทุกรูปทุกนาม ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ โปรดงดโทษและอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิ ไปในชาติอื่นอีกต่อไป ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนาและอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ขอกราบอาราธนาและอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ พระธรรม พระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ครุผู้นำทาง ทวยเทพทั้งหลาย ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน ให้ข้าพเจ้า ตอนนี้ให้ทุกท่านนึกถึงชื่อนามสกุลตนเอง และกล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้า ใส่ชื่อและนามสกุลของตัวเอง ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิด และคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกายวาจาใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปทาน มานะทิฏฐิ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่ง ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานังปัจจุทธรามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานังปัจจุทธรามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานังปัจจุทธรามิ คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติ พลัดพรากหรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานนั้นณบัดนี้ ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะทา พุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งเอาไว้ เพราะต้องคำสาป ให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ ณศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมวล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยะจันทรา ดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญ อันศักดิ์สิทธิ์ พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์ สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังพระธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม ให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพเคราะห์ วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกๆสถานในกาลทุกเมื่อเทอญ